รยากาศเช้านี้นะคะ วันที่ 29 เดือน 6 ปี 2568 มีกระรอกน้อยด้วยนะ อยู่ไกลๆนู่นอยู่บนกำแพง อากาศดีมาก กระรอกสีขาว เคยเห็นแต่สีน้ำตาล มาเจอสีขาวนี่ว้าวเลย อากาศดีจริงๆ ลมเย็น มีเสียงนก เสียงกา ไปไหนแล้ว น้องกระรอก นั่นไง นั่งอยู่บนกำแพง นี่น้องอยู่ตรงนี้